สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปฮั้งเส็ง VIP เช้ากับฮั้งเส็ง VIP บ่ายนะคะ 16 เมษายนเนาะ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 6 ก็รูด 6 เลยเด้อ 9 ก็มันอาจจะมาตัวเดียวก็ได้นะบนล่าง 6 6 ตัวเดียวก็ได้ที่เป็น 9 ตัวเดียวก็ได้นะ 91 93 95 96 97 99 ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 เนาะ 0 0 0 1 0 2 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 3 ก็ 3 1 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 3 ตัวก็ 3 6 8 3 9 5 7 9 1 6 9 7 6 8 6 6 1 6 1 6 7 8 1 6 เอาจนมันถูกจนได้เลยเนาะ หรือจะไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้เด้อ ต่อไปเป็นฮั้งเส็งบ่าย ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 3 เนาะรูดเช้ารูดบ่ายเลยเด้อ 6 นะ 0 ก็เหมือนกันมันจะต่างกันแค่ 9 แค่นั้นเอง 9 กับ 2 เนาะ 603 มันเลขตัวเดียวกันนะกับข้างบนนะคะ ต่างกันแค่ 9 กับ 2 เนาะ รูดเช้ารูดบ่ายยาวเลย 2 ก็มี 2 0 2 1 2 2 2 4 2 3 2 6 2 9 6 2 4 2 4 3 1 0 3 3 6 2 3 9 6 6 6 1 9 4 9 6 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ เฮงเฮงปังปังๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ